ดูสิเพคะเจ้าพี่ วันนี้ท่านราชบุตรผู้ยิ่งใหญ่หุบปากที่คุยโมโอ้อวดลงได้ไม่ค่อยพูดจา สมน้ำหน้า
น้องก็อย่าไปว่าทับถมเขาเลยนะดวงแข โบราณว่าคนล้มอย่าข้าม
ข้ามแล้วเหยียบซ้ำไม่ได้หรอเพคะเจ้าพี่ดวงแก้ว
ยังจะเถียงอีก เขาเดินเข้ามาแล้ว
น้องหญิงดวงแก้วจ๊ะ พี่ขอคุยกับน้องหญิงตามลำพังได้ไหม
ได้หรือไม่ได้ ท่านราชบุตรจะต้องถามข้าว่าจะยอมไปหรือไม่ไปต่างหากล่ะ
ไม่เป็นไรดวงแข ถ้าท่านราชบุตรต้องการจะพูดกับพี่ จะคอยหลบหน้าหรือว่าเลี่ยงหนีก็ไม่มีประโยชน์อันใด น้องถอยออกไปสักหน่อยก็ได้
เจ้าพี่ทรงต้องการเช่นนี้ก็ตามพระทัย แต่ถ้ามีอะไรเรียกดวงแขดังๆได้เลยนะเพคะ
น้องดวงแข ทั้งแง่งอนทั้งเอาแต่ใจดูไม่
หม่อมฉันไม่ชอบให้ใครมานินทาหรือว่าว่ากล่าวน้องสาวของหม่อมฉันเพคะ
พี่จะพูดต่อว่า น้องดวงแขน่ะดูไม่น่ารักเหมือนน้องหญิงดวงแก้วคนนี้เลย
ทรงมีธุระอะไรก็ตรัสมาได้เลยเพคะ หม่อมฉันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
งั้นก็ได้ฟังนะน้องหญิงดวงแก้ว เวลานี้พี่มั่นใจแล้วว่าสารของเจ้าพ่อ ลิขิตมาทูลขอธิดาองค์ไหนของพระเจ้าอา และก็มั่นใจในตัวเองว่ารักและปรารถนาองค์หญิงดวงแก้วองค์นี้ ขอให้เมตตา และรับรักของพี่ เพื่อเราจะได้ครองคู่เป็นใหญ่อยู่เหนือเวียงกาหลงด้วยกันนะดวงแก้ว
ไม่รู้เจ้าพี่ดวงแก้วจะเปิดโอกาสให้ราชบุตรสีมาทำไม คนอย่างเนี้ยไม่ค่อยจะรู้กาลเทศะสักเท่าไหร่
แต่พวกเราคอยดูแลอยู่ไม่ห่างนัก เขาคงไม่กล้าทำอะไรองค์หญิงหรอกนะเพคะ
เจ้าอาจจะมองคนในแง่ดีไปหน่อยก็ได้ยี่โถ ดูสิ ราชบุตรสีมาทำท่าเหมือนจะเดินรุกไล่องค์หญิงที่ถอยหนี
ข้าว่าท่าทางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะยี่โถมนทา เราเข้าไปขัดจังหวะน่าจะดีกว่าท่าทางเจ้าพี่ต้องการความช่วยเหลือแล้วนะ
ว่ายังไงล่ะดวงแก้ว พี่จะถือว่าการนิ่งของน้องหญิงเป็นการตอบรับแล้วนะ
แต่การนิ่งของหม่อมฉันถือเป็นการปฏิเสธเพคะ ท่านราชบุตรกับหม่อมฉันยังรู้จักกันน้อยเกินไป
<laughs> เวลาไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกสำหรับความรักของพี่ที่มีแต่น้องหญิง พี่รักจริงๆนะดวงแก้ว แล้วจะไม่ยอมให้น้องหญิงปิดพลิ้วหรือปฏิเสธพี่ด้วยล่ะ
ปล่อยมือหม่อมฉันเพคะ
<laughs> จนกว่าน้องหญิงจะตอบรับรักพี่ไม่งั้นไม่มีวันปล่อยแน่
เอ๊ะ
แหม เวียงกาหลงเนี่ย นอกจากจะมีคนตัวใหญ่เหมือนยักษ์แล้ว ยังมีเจ้าชู้ยักษ์ซะด้วยสิ ท่านราชบุตรเห็นด้วยกับหม่อมฉันไหมเพคะ
นี่ข้ากำลังสนทนากับองค์หญิงดวงแก้วนะ
แต่องค์หญิงของยี่โถทรงไม่ประสงค์จะพูดคุยกับท่านราชบุตรแล้วนะเพคะ
อย่ามาสอนนะนางไพร่ เดี๋ยวหลังจะลายเท่านั้น
นั่นคงเป็นหลังของบรรดานางกำนันในเวียงกาหลงกำมังเพคะ แต่พวกหม่อมชั้นที่เขลางเนี่ย หลังเรียบเนียนดีทุกคนไป แล้วทำไมไม่ปล่อยองค์หญิงของมนทาสักที
<laughs> แล้วเราจะได้เห็นดีกัน พี่ไปก่อนนะดวงแก้ว
ตอนนี้เห็นร้ายซะมากกว่า น้องบอกเจ้าพี่แล้วนี่เพคะ ว่าบางคนน่ะ ให้โอกาสไม่ได้
พี่ไม่นึกว่าเขาจะกล้าอุกอาจถึงเพียงนี้ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ายังจะมีอะไรตามมาอีกไหม
น้องหญิงดวงแก้วไม่รับความรักของข้า มันน่าคลั่งใจจริง ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนในเวียงกาหลงกล้าปฏิเสธข้าอย่างนี้
บางทีเวลาอาจจะน้อยเกินไป พระทัยเย็นไว้ก่อนพระเจ้าค่ะ
จะให้ข้าใจเย็นสักแค่ไหนกัน ไอ้ทมินมันฟื้นคืนสติหรือยังไอ้บุญยืน
มันฟื้นมาพักใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ เอาแต่ร่ำร้องว่าขอประทานอภัย แล้วก็อยากจะตาย
<laughs> เจ้าไปบอกมันว่า ถ้าข้าใช้งานครั้งใหม่ แล้วทำไม่ได้หรือไม่สำเร็จแล้วก็ มันได้ตายสมใจแน่
งานอันใดหรือพระเจ้าค่ะ
ข้าจะลองเจรจาด้วยตัวเองอีกที ถ้าเจ้าอาเกรงพระทัยเจ้าพ่อ หรือทรงหวังจะผูกไมตรีกับเวียงกาหลงแล้วก็คงไม่มีอะไร แต่ถ้าไม่เป็นไปตามที่ข้าหวัง มันก็ต้องใช้กำลังกันบ้างละ ข้าจะไปเฝ้าเจ้าอาเดี๋ยวนี้
หม่อมฉันคำลือ มาตามรับสั่งแล้วพระเจ้าค่ะ
บอกข้าสิคำลือ เจ้ามาจากไหน และเป็นศิษย์ของใคร
หม่อมฉันเป็นเด็กกำพร้า แต่มาอาศัยอยู่กับครูบาคำปัน และได้รับความเมตตาสั่งสอนจากท่านพระเจ้าค่ะ
ครูบาคำปัน ขุนพลคำปันของเจ้าพี่
ถึงเขาจะหนีไปออกบวช แต่ก็ยังมีความจงรักภักดี ถึงส่งเจ้าคำลือมาให้พี่ ข้าประทับใจในฝีมือของเจ้า และจะย้ายเจ้าเข้ามาเป็นราชวัลลภฝ่ายใน เจ้าจะว่ายังไงฮะคำลือ
หม่อมฉันถือเป็นพระกรุณาอย่างหาที่เปรียบมิได้พระเจ้าค่ะ
ท่านราชบุตรสีมาขอเข้าเฝ้าเพคะ
เอาให้เข้ามาได้
หม่อมฉัน
ไม่ต้องออกไป เพราะเจ้าเป็นองครักษ์ของเราแล้วนี่
ถวายบังคมเจ้าอาทั้งสองพระเจ้าค่ะ
มีอะไรหรือหลานชาย ถึงได้รีบร้อนมาหาอาอย่างนี้
หลานอยากจะได้คำตอบจากเจ้าอาสักทีพระเจ้าค่ะ หลานแน่ใจแล้วว่า ผู้ที่หลานรัก และเจ้าพ่อมีสารมาสู่ขอ ก็คือองค์หญิงดวงแก้ว หลานอยากได้คำตอบแล้วว่า เจ้าอาจะยกน้องหญิงดวงแก้วให้กับหลานหรือไม่
สีมา
เจ้าราชบุตรคนนี้นี่ มันหน้ามืดตามัวแล้วก็บ้าเลือดจริงๆนะไอ้คำลือไม่เคยเห็นใครไร้มารยาทอย่างนี้
อาคิดว่า
หลานต้องการได้ยินคำว่าตกลงพระเจ้าค่ะเจ้าอา